พี่น้อง ลืมหยังวะล่ะ เอ้ายายลีไม่ได้ใส่แมสลืมแมสนั่นนี่
ไม่รู้87ใช่ไหม
ใช่ไหมเออ
87
อ๋อก็นี่ไงผู้ใหญ่
ฮะ
ทำไมเขาน่าจะจำได้ เขาเป็นคนพาเราไปไหม
เออคนนี้พาเราไป
อ๋อเออ คุณตายแล้วนะ
ปกติเราต้องเดินมาจ่ายเองใช่ปะ
เออ
เนาะ
โต๊ะอะไรนะ
87เนาะ
แน่ใจอ่ะไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
Pardon?
75ถูกละ
โต๊ะ87
80
โต๊ะ87ราคา87
เออ7 71 87 87
กลับแล้วพี่น้องนี่กลับแล้วกลับแล้วเจ้าค่ะ คนหลายหลายพี่น้อง
โต๊ะที่87ทั้งหมด87ซื้อหวย
ออกส่งเลย
ไปแล้วพี่น้อง
78แล้วก็
ทางออกพี่น้องงามบ่ ทางออกมันงามจ้ะ ทางออกงามพี่น้อง ทางออกเราจะไหน ออกแล้วพากันออกแล้วพี่น้อง งามบ่ ยายมารีวิว
ตื่นนะ